ชัดเจนแล้วลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาท เริ่ม 1 สิงหาคมนี้ หลักเกณฑ์ เงื่อนไข วิธีใช้เงิน วิธีลงทะเบียนแอปทางรัฐเพื่อรับเงินและใช้เงิน กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดีๆ มีสาระมีความรู้กับรายการ IT มีสาระนะครับ ช่องรายการข้อมูลข่าวสารคุณภาพที่ลงแต่เรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จ ข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ ไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับ และขอแจ้งเตือนนะครับ ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี รายละเอียดนะครับที่ไม่ใช่เรื่องจริงออกมากันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมยังไงแล้วก็กดติดตาม IT มีสาระกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ และสำหรับใครที่กดไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านอย่างสูงด้วยนะครับผมเอาละครับเรามาเริ่มฟังรายละเอียดเรื่องจริงกันได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับผม ได้มีการประชุมนะครับผมในเรื่องของโครงการเงิน 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเป็นคณะใหญ่นะครับผมย้ำนะครับว่าคณะใหญ่โดยมีท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับเป็นประธานนะครับและนะครับผมมีความชัดเจนนะครับที่ออกมาคืบหน้าล่าสุดนะครับผมย้ำว่าล่าสุดจริงๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมไม่มีอะไรล่าสุดกว่านี้แล้วนะครับวันนี้เลยนะครับออกมาสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้นะครับในเรื่องของการแจกเงินนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนะครับหรือนายกรัฐมนตรีของเรานั่นเองนะครับผมได้เป็นประธานนะครับในโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทและมีผลออกมาดังต่อไปนี้นะครับผมการประชุมวันนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดลงทะเบียนและการดำเนินการในภาพรวมที่จะรองรับการใช้งานของประชาชนและร้านค้าโดยมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการรวมถึงการลงรายละเอียดเงื่อนไขของการรับสิทธิ์และมาตรการป้องกันการทุจริตการเรียกเงินคืนให้ชัดเจนขึ้น โครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตคือโครงการใหญ่ของภาครัฐที่จะเติมเงินในกระเป๋าให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ประกอบการและระบบเศรษฐกิจในภาพรวมเพื่อความละเอียดรอบคอบทั้งทางกฎหมายและทางเทคนิคโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งานทำให้นะครับใช้เวลาดำเนินการมากหน่อยแต่พ่อแม่พี่น้องนะครับจะไม่รอเก้อหรือสรุปง่ายๆก็คือได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับผมและนะครับโครงการนี้นะครับโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตพร้อมเปิดลงทะเบียน 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับผมและนี่ก็คือข้อความของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่เป็นประธานโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทที่ประชุมออกมากันในวันนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดภาพรวมนะครับผมที่ หลายๆท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับหรืออาจจะ บอกว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่ามันได้จริงหรือเปล่าข้อที่1นะครับผมขอบอกว่าได้จริงนะครับเพราะโครงการนี้นะครับผมไตรมาสนะครับเขาเรียกว่าไตรมาสที่3ของปีนี้ก็คือกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนนะครับผม รัฐนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับตามที่ท่านนายกได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ1สิงหาคมนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในไตรมาสที่3อยู่นะครับผม จะเปิดให้ลงทะเบียน1สิงหาคมโดยอัปเดตเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทดังต่อไปนี้ครับข้อที่1นะครับจะต้องเป็นผู้มีอายุ16ปีบริบูรณ์ภายในวันที่30กันยายน67นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือนะครับหนูๆน้องๆนะครับที่มีอายุ16ปีบริบูรณ์ภายในวันที่30กันยายนนี้ลงทะเบียนได้ทุกคนครับมีเงินฝากไม่เกินนะครับผม 500,000 บาทนับเฉพาะเงินฝากสกุลบาทรวมกันทุกบัญชีทั้งบัญชีธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐบัญชีเงินฝากประจำบัญชีเงินฝากออมทรัพย์บัตรเงินฝากใบรับเงินฝากเงินฝากกระแส รายวันไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ และสลากออมสินเป็นต้นนะครับนับยอดบัญชีเงินฝากตั้งแต่31 มีนาคม 67 ที่ผ่านมานะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าใครที่มีเงินหลัง31 มีนาคมก็ยังถือว่าลงทะเบียนได้นะครับไม่ผิดกฎแต่อย่างใดนะครับ 3. เกณฑ์รายได้วัดจากฐานข้อมูลภาษีของกรมสรรพากรณ ปี 2566 สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 66 นะครับกำหนดว่าจะต้อง มีเงินในฐานภาษีของกรมสรรพากรนะครับที่จ่าย ไม่เกิน 840,000 บาทนะครับและนี่ก็คือรายละเอียดนะครับหลักเกณฑ์สำคัญแค่3ข้อเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับผม สิ่งของที่ห้ามซื้อนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับตอนนี้19รายการนะครับผมรายการที่1ครับสลากกินแบ่งรัฐบาล2เครื่องดื่มแอลกอฮอล์3ยาสูบ4กัญชา5กระท่อม6พืชกระท่อม7ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อม8บัตรกำนัล9บัตรเงินสด10ทองคำ11เพชร12พลอย13อัญมณี14น้ำมันเชื้อเพลิง15ก๊าซธรรมชาติ16บริการต่างๆไม่สามารถเข้าร่วมได้และนะครับที่เพิ่มเติมมาอีก3รายการนะครับผมนั่นก็คือสินค้าเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือนะครับและนี่ก็คือ19รายการที่ ไม่สามารถนะครับนำมาเข้าร่วมหรือใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทซื้อได้แต่อย่างใดนะครับผมสำหรับแอปนะครับที่ เรานะครับจะต้องมีไว้ติดโทรศัพท์มือถือ หรือแอปที่นะครับผมจะให้เรานะครับสมัครและรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้นะครับ ก็คือแอปทางรัฐนะครับผมแอปทางรัฐก็มีโลโก้แบบนี้นะครับ ทุกคนสามารถนะครับดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store นะครับ ถ้าใครที่มีโทรศัพท์มือถือสามารถดาวน์โหลด และติดตั้งแอปนี้ไว้เพื่อนะครับผมรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทกันได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับผมยังมีอีกหลากหลายช่องทางที่สามารถสมัครได้ 1นะครับสมัครที่ตู้บริการภาครัฐนะครับผม ต้องใช้บัตรประชาชนนะครับผม และโทรศัพท์มือถือของท่านไปที่ตู้ภาครัฐอันนี้ยังไงก็จะต้องมีโทรศัพท์มือถือ2นะครับสมัครที่ตู้บุญเติมนะครับผม เตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถืออันนี้ก็ต้องเตรียมโทรศัพท์มือถือเหมือนกัน เราสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ตู้บุญเติมเช่นเดียวกันนะครับผมและ3นะครับสมัครที่ทำการไปรษณีย์นะครับเตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ4นะครับผม ไปที่ 7-Eleven เตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ 5 สมัครที่แอปไทย ID สรุปนะครับผมคนที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับหรือเป็นโทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดเท่าที่ผมอ่านรายละเอียดให้ทุกท่านได้รับชมกันนี้นะครับยังไงก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือแน่นอนนะครับผมเพราะว่าการที่เรานะครับสมัครมันอาจจะให้ใส่เบอร์มือถือ หรืออาจจะให้ใส่ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับเราจะต้องมีโทรศัพท์มือถือยังไงแล้วก็ลองไปสมัครกันได้นะครับที่แอปบริการที่ตู้ บริการภาครัฐนะครับหรือตู้บุญเติมหรือที่ไปรษณีย์หรือที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้หรือถ้าเอาง่ายๆสุดนะครับใครมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วนะครับก็สมัครผ่านแอปทางรัฐได้เลยนะครับผมส่วนแอปทางรัฐนะครับผมเราสามารถสมัครได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับวิธีลงทะเบียนแอปทางรัฐเพื่อรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับผมอันดับแรกก็ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมเปิดแอปทางรัฐนะครับผมขึ้นมาแล้ว กดปุ่มที่สมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบนะครับ 2. เลือกสมัครสมาชิกนะครับ 3. สมัครด้วยบัตรประชาชนนะครับหรือถ้าใครที่มีแอปไทย ID อยู่บนโทรศัพท์มือถือแล้วก็กดไปที่แอปไทย ID เพื่อซิงค์ข้อมูลได้เลยครับแต่ถ้า คนที่นะครับผมไม่มีแอปไทย ID ก็สามารถกดสมัคร ผ่านบัตรประชาชนได้เลยนะครับผม และต่อไปนะครับ 4. ศึกษาข้อกำหนดเงื่อนไขกดยอมรับนะครับ 5. ศึกษาข้อกำหนดการสแกนบัตรประชาชนแล้วกดยอมรับเริ่มการสแกนนำบัตรประชาชนนะครับมาสแกนบัตรนะครับผมประชาชนผ่านโทรศัพท์มือถือ 7 นะครับสแกนหลังบัตรนะครับ 8 ตรวจสอบข้อมูลแล้วกด ให้ทำขั้นตอนต่อไปย้ำนะครับว่าตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะครับ เลขหน้าบัตรเลขหลังบัตรชื่อนามสกุลนะครับต่างๆบ้านเลขที่นะครับหลังจากนั้นนะครับผมเขาจะให้สแกนหน้านะครับพอสแกนหน้าแล้วนะครับก็ให้กำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่าน ให้เราตั้งนะครับผมแบบง่ายๆจำง่ายๆนะครับเพราะว่าตรงนี้หมายความว่าอย่างไรครับถ้าเราสมัครผ่าน เขาเรียกว่าบัตรประชาชนเราจะต้องมีรหัสผ่านเข้าด้วยนะครับผมถามว่าทำไมเราจะต้องมีกรณีที่เรามีพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับผมมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวแต่มีหลายคนที่สามารถรับสิทธิ์ได้มันจะคล้ายๆกับเฟซครับผมสมัครรหัสไปก่อนแล้วนะครับผมวันที่เราใช้เงินแล้วนะครับเราสามารถเอารหัสของคนอื่นที่อยู่ในบ้านเดียวกันหรือใครก็แล้วแต่มาใส่เพื่อใช้สิทธิ์ได้นะครับก็คือว่าถ้าหนึ่งบ้านบอกว่ามีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวนะครับแต่ว่ามีคนอยู่4คนทำยังไงก็ให้สมัครแอปทางรัฐ ไปก่อนนะครับทีละคนพอสมัครเสร็จ1คนก็ออกไปก่อนแล้วก็มาสมัครใหม่อย่างเงี้ยครับทำไปเรื่อยๆและนะครับวิธีใช้เงินก็ให้เข้าทีละ1คนนะครับถ้าคนนี้ใช้แล้วจะใช้ของอีกคนก็เอารหัสผ่านและชื่อบัญชีผู้ใช้ของ คนที่สมัครไว้แล้วของบ้านนั้นๆหรือพ่อแม่พี่น้องอะไรประมาณนี้ที่เราสมัครไว้แล้วมันจะคล้ายๆเฟซนะครับผมเราเข้าบัญชีของเราแล้วเราออกก็เอารหัสที่เราสมัครไว้มากรอก ในแอปทางรัฐก็จะ กลับเข้าไปสู่ บัญชีของแต่ละคนได้ประมาณนี้นี่ก็คือ การแนะนำเบื้องต้นนะครับผมก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้นะครับผมแอปทางรัฐนะครับผมคือแอปที่ไว้นะครับสมัครและรับเงินนะครับและลงทะเบียนนะครับย้ำว่าและลงทะเบียนนะครับเริ่มตั้งแต่1สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมย้ำว่า1สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมการใช้จ่ายเงินโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้หลังจากที่เรานะครับทำการสมัครแอปแล้วและรับเงินภายในนะครับไตรมาสที่ 4 ก็คือเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมเรียบร้อยแล้วรัฐได้กำหนดไว้ว่าให้ใช้จ่ายภายในอำเภอตามบัตรประชาชนนะครับห้ามนำไปใช้จ่ายที่อำเภออื่นหรือจังหวัดอื่นเด็ดขาดนะครับผมให้ใช้จ่ายในอำเภอตามบัตรประชาชนเท่านั้นและนี่ก็คือเรื่องจริงนะครับที่ผมได้นำมาฝากกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์สาระและความรู้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ